สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านรีโนเวทใหม่อีกหนึ่งหลังฮะ อยู่ในซอยนิมิตใหม่ ยี่สิบ ครับ หมู่บ้านคาซาลีน่าสองครับผม บ้านหลังนี้ฮะที่อยู่ข้างหลังผมเลย เป็นบ้านสองชั้นนะฮะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาครับผม สี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะ หลังนี้เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะฮะ จะสวยงามและน่าอยู่แค่ไหนฮะ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมกันเลยฮะ หลังนี้เลยครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในฮะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆเลยนะฮะ นี่คือบ้านของเรานะฮะ หลังที่อยู่ด้านหน้านี่เองนะฮะ หมู่บ้านคาซาลีน่าสองนะครับ เข้ามาซอยนิมิตใหม่ ยี่สิบ ครับ ก็จะเห็นบ้านหลังนี้ครับผม นี่ฮะบรรยากาศก็จะเป็นช่วงเช้าฮะที่ผมเข้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้นะฮะ นี่ครับผม ด้านหน้าถนนก็จะกว้างตามนี้เลยนะฮะ นี่เลยครับผม เข้ามาจากซอยนิมิตใหม่ก็ไม่ลึกนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยถนน นิมิตใหม่ ถ้าออกไปปากซอยก็จะเชื่อมนะครับ เชื่อม ไปตลาดมีนนะฮะ ตลาดมีนบุรีนะครับ ถือว่าการสัญจรง่ายอยู่ฮะ เพราะว่าไม่ไกลจากตลาดมีนนักนะครับ ถ้าเส้นนิมิตใหม่ก็เชื่อมได้หลายทางนะครับ เชื่อมออกลำลูกกาได้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตหันกลับมาทางด้านนี้นะฮะ นี่เลยครับผม หน้าบ้านก็สามารถจอดรถได้สองคันนะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็บรรยากาศเงียบเชียบนะฮะ ก็ลมเย็นเลยนะครับ ก็ยังเป็นบรรยากาศที่อยู่ชานเมืองอยู่นะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ โดยภาพรวมกว้างๆเลยนะครับ หลังนี้ฮะ ถือว่าเป็นหลังที่สวยนะฮะ ขนาดเนื้อที่เขา ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ ถือว่า ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ที่ผมพาเข้าไปดูภายในนะครับ เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าอยู่เลยฮะคุณผู้ชม หากสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ครับ ป.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ เข้ามาภายในนะคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ก็เราจะเป็น ที่จอดรถนะฮะด้านหน้าบ้าน ประตูเหล็กตรงนี้ฮะ ก็สามารถเปิดสไลด์ได้สองฝั่งนะฮะ อ่า แล้วก็เข้ามาก็จะเจอพื้น ที่เราปูเป็นกระเบื้องฮะให้เต็มพื้นที่เลยนะฮะ ในส่วนของที่จอดรถหน้าบ้านเองนะครับ นี่ครับ จอดรถได้สองคันนะฮะในบ้านเนี่ยครับก็ถือว่ากว้างมากเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถอยลงมา ให้เห็นมุมกว้างๆด้านหน้าเลยนะฮะ นี่ฮะ ส่วนด้านบนนะฮะหลังคาแล้วก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ทำเป็นฝ้าหลุมมีไฟให้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ประตูฮะก็จะนี่ฮะสไลด์หนึ่งฝั่งฝั่งด้านนี้นะครับผมแล้วก็จะสไลด์อีกฝั่งก็คือฝั่งด้านนี้นะครับจอดรถที่สองคันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินมา ฝั่งด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะให้เห็นในส่วนของรอบบ้านเขาเลยนะครับเขาปูกระเบื้องมาให้เต็มสุดแนวนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเขาก็จะเว้นนะครับ เว้นระยะเป็นสนามหญ้านะฮะนู่นนะฮะ สุดเข้าไปด้านในนะครับ ของตัวหลังบ้านเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสนามหญ้าตรงนี้กว้างนะฮะคุณผู้ชมอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของต้นไม้หรืออะไรต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในมุมกว้างเข้าไปด้านในอีกทีหนึ่งฮะนี่คือเป็นที่ จอดรถหน้าบ้านนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นฝ้าแล้วก็ จะมีระแนงไม้ตรงนั้นให้เป็นโมเดิร์นสวยๆอีก หน่อยหนึ่งมองเข้ามาก็จะดูสบายตาครับ นี่ฮะมองย้อนกลับเข้าไปนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังนะที่น่าอยู่ครับเพื่อนบ้านเงียบเชียบเลยนะฮะอยู่เป็นสัดส่วนก็น่ารักนะครับนี่ฮะด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ต่อจากประตูมาก็ด้านข้างตรงนี้ฮะกำแพงเราก็จะใส่เป็นรั้วระแนงนะฮะเพิ่มความสวยงามให้แล้วก็นู่นครับผมสุดแนวนู่นเลยฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นแท้งน้ำปั๊มน้ำแล้วก็เราจะเสริมเป็นนอกจากที่ปูเป็นกระเบื้องตรงนี้ฮะตรงมุมพักผ่อนหย่อนใจมีเก้าอี้ให้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ ตรงนี้เป็นเก้าอี้ที่นั่ง ชิลๆตรงนี้ได้แล้วก็ตรง สนามหญ้าตรงนี้ฮะเราลงปูไว้แล้วก็ใส่เป็น หิน แล้วก็เป็นทางเดินให้ ไปแนวสุดนู่นเลยฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีก๊อกน้ำนะฮะตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับผนังตรงนี้ก็ ทำเต็มพื้นที่เลยนะฮะของเพื่อนข้างบ้านนะครับ ก็ดูแล้วก็จะเป็นสัดเป็นส่วนดีนะฮะดูแบบเป็นส่วนตัวดีนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเดินมาสุดเนี่ยก็ จะยกระดับเป็น ปูกระเบื้องนะฮะพร้อมกับนี่ฮะแทงน้ำปั๊มน้ำให้ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกว้างๆฮะสามารถรับแดดรับลมชมวิวได้นะครับแล้วก็ด้านนี้ฮะ ถัดเชื่อมต่อจากในบ้านมานะฮะเนี่ยครับจะเป็นจุดที่เราสามารถเดินเชื่อมจากภายในตัวบ้านฮะออกจากครัวมาฮะคุณผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหันออกไปด้านนอกเนาะ เนี่ยฮะตรงมุมนี้นะครับถ้ามองออกไปด้านนอกก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมถือว่ากว้างนะครับบ้านหลังนี้ก็ถือว่ากว้างนู่นฮะ ข้างบนนะครับ ก็ถือว่าออกแบบได้สวยฮะหลังนี้ก็น่าอยู่อีกหนึ่งหลังจริงนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินกลับเข้าไปหน้าบ้านนะฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านเลยนะครับ สวยนะฮะนี่ฮะสนามหญ้าแล้วก็จะลงเป็น ทางเดินมีหินกรวดเล็กๆตรงนี้ให้เพื่อเพื่อความสวยงามนะครับหรือหากคุณผู้ชมนะฮะหรือลูกค้าท่านไหน เข้ามาอยู่ก็สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามสไตล์ของตัวเองได้นะฮะแต่เบื้องต้นคือเราก็ลงหญ้าปูหินไว้ให้แบบนี้สวยๆนะครับด้านข้างก็ใส่เป็นแบบนี้ให้เลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศหน้าบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ พาคุณผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้านเลยนะฮะ นี่ครับผม ระแนงที่อยู่หน้าบ้านสามารถมองออกมาจาก อมองเข้ามาจากด้านนอกก็ดูสวยงามเลยนะฮะ นี่ครับผม ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันเลยนะฮะเข้ามาภายในก็นี่เลยครับผมโอ้โหเห็นแบบสวยๆเลยนะฮะข้างบนก็จะเป็นฝ้าสองสเต็ปนะฮะฝ้าฉาบเรียบ มีไฟซ่อนด้านบนให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโซฟาเองนะฮะตรงนี้เราก็จะมีเป็นชุดโซฟาให้ชุดใหญ่เลยตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้มองดูในมุมกว้างๆเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ผมขออนุญาต มองออกไปด้านนอกเลยนี่ฮะเข้ามาก็จะเจอประมาณนี้ฮะคุณผู้ชม นี่ฮะ ได้ชุดโซฟานะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเลยก็จะเป็นอ่าด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเคาน์เตอร์นะฮะชั้นทีวี สวยๆเลยนะฮะตามนี้เลย ได้ตามนี้เลยพร้อมอยู่นะฮะหลังนี้ชุดโซฟาก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผม นี่ฮะ สวยๆครับข้อดีของกำมะหยี่ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าไม่เก็บฝุ่นนะฮะแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เป็นโซฟาชุดตัวใหญ่เลยนะครับผมตามนี้เลยฮะ พื้นกระเบื้องตรงนี้ฮะคุณผู้ชมก็ จะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบฮะเป็นแกรนิโต้นะฮะลายพื้นนะครับผมด้านในก็จะประมาณนี้ฮะมองเข้ามาจากห้องโถงมานะครับตรงนี้นะฮะประตูทางเข้าตรงห้องโถงมาก็เข้ามาก็จะเป็นทรงตัว L นะครับถัดมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะฮะเราจะให้หนึ่งชุดนะฮะพร้อมโต๊ะสี่ตัวนะครับตามนี้เลยสวยๆเลยนะครับ ต่อเชื่อมกันเลยนะฮะคุณผู้ชมด้านบนของ ตรงโต๊ะทานข้าวนี้ก็จะมีฝ้าฝ้าหลุมมีไฟซ่อนนะฮะแล้วก็จะมีไฟระย้าตรงนี้ให้สวยๆนะฮะไว้สำหรับทานข้าวนะครับ โอเคถัดมานะฮะตรงมุมซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะครับขนาดความกว้างก็จะประมาณ สามคูณสี่นะฮะตรงนี้ก็สามารถมองออกไปดูวิวด้านนอกได้นะครับจะอยู่เชื่อมออยู่ตรงที่จอดรถนะฮะแล้วก็มุมด้านข้างก็จะเป็นสนามหญ้าตรงหน้าต่างมีกระจกบานเลื่อนพร้อมมุ้งลวดให้เรียบร้อยเลยนะฮะนี่ฮะก็สามารถมองวิวด้านข้างของเราได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมออกเข้าไปดูส่วนถัดไปเลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านในนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ ก็จะได้เป็นสุขภัณฑ์อันใหญ่เลยครับมี shower ฝักบัวแล้วก็ห้องน้ำปูกระเบื้องสุดด้านบนครับมีช่องระบายลมให้เรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ตามนี้เลยฮะกระเบื้องลายสวยนะครับห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่หนึ่งฮะที่อยู่ชั้นล่างนะครับผม โอเคสำหรับห้องน้ำถัดมาเลยครับคุณผู้ชมต่อจากโต๊ะทานข้าวตรงนี้เลยฮะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับว่องไวนะฮะนี่โต๊ะทานข้าวเชื่อมออกมาประตูนี้ฮะจะเป็นประตู สไลด์นะฮะเป็นประตูกระจกพร้อมมุ้งลวดนะฮะเชื่อมเปิดออกมาก็จะเป็นห้องครัวเราเลยนะครับนี่เลยครับห้องครัวใหญ่นะฮะคุณผู้ชมหลังนี้พร้อมกับ ฝ้าอ๋อโทษทีครับพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ฮะ built-in เลยนะฮะเป็นชั้นตู้โชว์แขวนนะฮะบิวติดกับ ด้านบนเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย ยาวเป็นตัว L เลยนะครับคุณผู้ชม นี่เลยฮะ ผมให้ดูกว้างๆเลยนะครับนี่ฮะ ก็ถือว่าพร้อมใช้งานครับรวมถึง เคาน์เตอร์ซิงค์ตรงนี้ครับก็ออกแบบมาให้เป็นทรงตัว L เข้ารูปนะครับ ยาวต่อเนื่องเลยทั้งห้องเลยนะครับครัวก็จะเชื่อมกับตรงโน้นนะฮะที่ผมพาดูตรงต้นคลิปนะฮะที่เป็นสนามหญ้าของเรานั่นเองนะฮะตรงนี้จะเชื่อมกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็ซิงค์สเลดฮะให้เป็นซิงค์สองหลุมนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เตาแก๊สเองก็จะเป็นเตาแก๊สให้แบบสามหัวมีหัวเล็กนิดนึงตรงนี้ให้น้อยๆนะครับน่ารักน่ารักเป็นแก๊สสามหัวครับพร้อมฮูดดูดควันนะครับตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ ตัวเคาน์เตอร์นะฮะเขาก็ทำเป็น บานซิงค์ใส่ให้พร้อมใช้งานนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับสวยๆแบบนี้เลยปูกระเบื้องให้เต็มนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านในให้ดูนี่ฮะด้านในก็ปูกระเบื้องให้สวยเลยพร้อมใช้งานนะครับ โอเคในส่วนของตัวด้านด้านในของครัวนะฮะก็ถือว่ากว้างนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน อ่าซักแห้งนะฮะอ่าซักซักล้างมีท่อน้ำดีมีท่อน้ำทิ้งให้พร้อมปลั๊กเรียบร้อยไฟไว้ใส่ อ่า เครื่องซักผ้านะครับแล้วก็เชื่อมกันเลยนะฮะตรงนี้ก็จะต่อเนื่องออกมาเป็นพื้นที่ด้านข้างบ้านตรงนี้ก็ไว้สำหรับใส่ ที่ตากผ้าฮะราวแขวนผ้าตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้กว้างนะฮะนี่ครับผมเราออกมาตรงนี้เลยนะลอง ย้อนกลับมานี่ครับสามารถมองออกไปด้านนอกตรงนู้นได้เลยครับคุณผู้ชม ถือว่ากว้างเลยนะครับโอเคเลยบ้านหลังนี้ก็ถือว่าได้พื้นที่ได้เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งฮะที่เราสามารถมองเข้าไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูภายในแล้วก็ด้านบนกันเลยนะครับผม โอเคครับถ้าสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ฮะก็สามารถโทรผมได้เลยครับปอปิ๊กบ้านและที่ดินนะฮะศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้านะฮะ หรือสามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยนะครับผมโอเคครับถัดมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนกันเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยบันไดก็จะเป็นไม้นะฮะแข็งแรงนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะขึ้นมาก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับตามสไตล์บ้านสองชั้นเลยก็จะมีกระจกบานใหญ่ครับแล้วก็ในส่วนของไฟที่อยู่ด้านบนนะฮะเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับคุณผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมขยับขึ้นมานะฮะให้ดูในมุมกว้างอีกมุมหนึ่งฮะนี่ฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะขึ้นมาก็จะเจอ ซ้ายมือจะเป็นห้องนอนที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็ขวามือจะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับแล้วตรงกลางนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่ห้องนี้สามารถใช้ จาก สองฝั่งได้เลยประตูสองบานนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนอน master กันเลยห้องใหญ่นะฮะนี่เลยครับเข้ามาโหกว้างเลยนะครับคุณผู้ชม จุดเด่นของห้องนี้ฮะนี่ครับหน้าบ้าน มี ระเบียงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูเลยครับสามารถเปิดออกมารับลมชมวิวได้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ ออกมาก็จะเห็นวิวนี่ฮะรับลมรับบรรยากาศได้เย็นเลยฮะลมเย็นแล้วก็เพื่อนบ้านเงียบสงบเลยฮะอยู่เป็นสัดส่วนเลยนะครับที่เห็นอยู่ก็จะเป็นหลังคานี่ฮะหลังคาของเราเองนะฮะหลังคาบ้านเรา โอเคครับเดี๋ยวผมจะพากลับเข้ามาในส่วนของภายในห้องนะฮะให้ดูภาพรวมกว้างๆนะฮะนี่ครับหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถมองวิวข้างบ้านของเราได้เลยนะครับนะฮะมองสนามหญ้าตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ครับผม มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะห้องนี้ก็จะสามารถเปิดเข้าห้องน้ำนะครับ ได้จากภายในห้องตัวเราเลยนะครับนี่ฮะ ห้องน้ำก็จะกว้างครับแล้วก็ มี shower ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงมีช่องระบายลมระบายอากาศให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้แล้วก็ กระเบื้องปูให้สุดชนฝ้าเพดานด้านบนเลยแล้วก็ แยกโซนเปียกแห้งให้แบบชัดเจนเลยนะครับก็ให้เพิ่มความ สะดวกสบายนะครับแล้วก็ไม่เปียกนะฮะแยกโซนเปียกนี่ฮะกระจกบานใหญ่นี่คือห้อง master นะฮะที่สามารถเปิดประตูเข้าห้องน้ำแบบส่วนตัวจากภายในห้องได้เลยนะฮะถัดมานะครับผมพาไปดูห้องนอนที่สองเลยนะฮะก็ออกมาจากห้อง master ก็นี่นะฮะจะเป็นทางขึ้นทางเดินบันไดของเรานี่ฮะ ที่จะแยกไปนะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้อง ที่สองนะครับห้องนี้ก็ จะได้บรรยากาศที่ ได้วิวหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับผมสามารถเปิดหน้าต่างรับลมชมวิวมีบานมุ้งลวดให้หนึ่งบานนะครับสำหรับห้องนี้แล้วก็หน้าต่างบานนี้ก็สามารถมองวิวสวนข้างบ้านเรา นะครับเป็นสวนหญ้า สวยๆเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคถัดมาเป็นห้องที่สามเลยครับคุณผู้ชมขนาดเท่ากันนะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาดหกสิบคูณหกสิบนี่ครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นห้องขนาดสามคูณสี่ทุกห้องนะก็จะมีปลั๊กไฟสายไฟตรงนี้เดินรอไว้ติดตั้งแอร์นะครับทุกห้องจะได้เหมือนกันเลยนะครับเขาเดินรอไว้ให้เลยโอเคครับสำหรับห้องนอนที่สามนะครับถัดมาฮะผมจะให้พาดูในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับที่เมื่อสักครู่นี้เปิดจากทางห้องห้องใหญ่ห้อง master bedroom นะครับนี่ครับห้องน้ำก็เข้ามาจาก ประตูด้านหน้านะครับนี่ฮะ ใส่สุขภัณฑ์ใหม่นะครับห้องน้ำก็ปูกระเบื้องได้สวยเลยนะครับ น่าอยู่มากเลยฮะ หลังนี้ครับก็ถ้าอยากเป็นเจ้าของก็สามารถโทรหาผมได้ฮะศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ปอปิกบ้านและที่ดินนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดอีกจุดหนึ่งฮะที่อยู่ด้านหน้าก่อนเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ที่เป็น ตู้ฝ้าระแนงที่อยู่หน้าบ้านนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยมีอะไรพิเศษนะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมมุมนี้เลยนะครับที่อยู่หน้าบ้านที่ผมบอกว่ามีอะไรพิเศษนิดนึงตรงนี้ฮะก็เขา ทำเป็นชั้นให้เก็บของนี่เองนะฮะนี่ครับผมก็เป็นชั้นสองสามชั้นสี่ชั้นเลยเพื่อให้เก็บของกระจุกกระจิกหรือใส่เป็นรองเท้าหรืออะไรก็ได้ฮะตรงนี้สองฝั่งเลยนะครับนี่เลยนะฮะเป็นความพิเศษที่เขาใส่ซ่อนไว้ให้นะฮะเมื่อกี้ผมไม่ได้อธิบายไปนี่คือจุดที่พิเศษของระแนงตรงนี้นะครับก็ได้เพิ่มอรรถประโยชน์การใช้งานได้เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับบ้านหลังนี้ฮะเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ฮะที่ผมได้พาดูทั้งหลังเลยฮะภายนอกภายในแล้วก็ ทุกห้องเลยนะครับต้องบอกว่าหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังครับที่น่าอยู่เลยนะครับหากสนใจนะครับโทรหาผมได้เลยครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ สี่ เก้า ห้า ปอปิกบ้านและที่ดินนะครับรายละเอียดของบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะฮะผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยนะครับผมมีรีวิวบ้านเป็นประจำเลยนะครับถ้ามีบ้านรีโนเวทแล้วพร้อมเข้าอยู่นะครับผมจะทำการรีวิวอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ